แม่ระบายความในใจ ลูกชายวัย ยี่สิบห้า ปี มีดีแค่หล่อ วันๆไม่ทำอะไรเลย แฟนก็ไม่มีงานก็ไม่ทำ เอาแต่เล่นมือถือ เว็บไซต์ต่างประเทศได้รายงานเรื่องราวที่มีคุณแม่รายหนึ่งในมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน ได้ออกมาระบายความกลุ้มใจ เนื่องจากลูกชายสุดหล่อวัย ยี่สิบห้า ปี วันๆไม่ทำอะไรเลย เอาแต่เล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ที่บ้าน เขาไม่มีแผนจะออกไปหาภรรยาหรือแต่งงาน ทั้งที่ยังไม่ทำงานด้วย เรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนจะมาเล่าให้ฟังกันครับ โดยผู้เป็นแม่บ่นด้วยความกังวลใจนะครับว่าลูกชายของฉันนอกจากหล่อก็ไม่มีอะไรเลย ซึ่งเธอเองก็ไม่รู้ว่าลูกชายเริ่มเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตามรายงานระบุนะครับว่าหนุ่มรายนี้อายุ ยี่สิบห้า ปี ครอบครัวของเขามีฐานะดี พ่อของเขาทำงานอย่างหนัก แต่ฝ่ายภรรยาดูเหมือนจะไม่พอใจกับชีวิตที่เป็นอยู่ และมักจะเข้มงวดแม้แต่กับสามีของตัวเอง ในขณะเดียวกันเธอก็ฝากความคาดหวังไว้ที่ลูกชายคนนี้ด้วย แต่ลูกชายวัย ยี่สิบห้า ปีของเธอนั้น ได้ทำให้ความฝันของเธอล่มสลาย เพราะวันๆเขาเอาแต่นอนอยู่บ้านเล่นโทรศัพท์มือถือ ไม่ออกไปทำงานหรือหาแฟน ในบางครั้งลูกชายก็จะออกไปเดินเล่นทำตัวชิลๆเหมือนคนกำลังตกงาน นอกจากนี้นะครับ ลูกชายยังใช้เวลาทั้งวันเฝ้ามองหญิงสาวที่อยู่บ้านฝั่งตรงข้าม ขณะที่เธอกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า เมื่อผู้เป็นแม่มองดูลูกชายของตัวเอง ก็ได้แต่รู้สึกสิ้นหวัง สิ่งเดียวที่ลูกชายของเธอมีคือความหล่อ ซึ่งอาจทำให้ผู้หญิงชื่นชอบ แต่การได้เห็นเขาไม่ทำอะไรเลยตลอดทั้งวัน ทำให้คนที่อยู่ในฐานะแม่อย่างเธอใจสลายเป็นอย่างมาก ท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเรื่องราวของคุณแม่ที่กลุ้มใจ เรื่องลูกชายที่อายุ ยี่สิบห้า ปี มีดีแค่หล่อ อยู่บ้านไปวันๆไม่คิดจะทำอะไรเลยแบบนี้เป็นอย่างไรบ้าง ลองแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสนุก ดอท คอม ขอบคุณครับ